จริงๆ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ Luxia ใช้เวลาฝึกหลายปีมากเลยนะ ฝึกอยู่นานมากกว่าจะวาดรูปได้สวยๆ เดี๋ยว Luxia เอารูป Luxia แปะให้ดู Luxia จะให้ทุกคนได้ดูว่า มันเป็นยังไงนะ ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการวาดรูปขึ้นด้วย ถ้าได้ดูแล้วน่าจะช่วยทำให้ทุกคนแบบว่า มีแรงกระตุ้นในการฝึกฝนว่า ทุกคนก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด ต่อให้จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ก็ต้องฝึกฝนตั้งแต่ศูนย์เหมือนกันหมดนะคะ รูปนี้เป็นรูปที่ Luxia วาดตอนที่ อันนี้คือตอนที่เพลงคางเงโร่เดสออกมาใหม่ๆเลย แล้ว Luxia ก็วาด แตกต่างกันเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็หลายปีแล้วนะเพลงคางเงโร่เดสน่ะ Luxia ก็ฝึกหลายปีเหมือนกันกว่าจะได้กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ จริงๆอ่ะ เคยท้อ ท้อมาหลายครั้งมาก จนเคยคิดว่าอยากจะหยุดวาดรูปแล้วด้วย Luxia เคยดูถูกการวาดรูปตัวเองมากๆ แล้วก็ไม่ชอบการวาดรูปของตัวเองเลย ไม่ชอบเลย แล้วก็ มีคนต่อว่ามาเยอะมากๆว่าสิ่งที่ Luxia ทำอ่ะ มันไม่ได้อะไรเลย ทำไมถึงถึงถึงจะมาเอาดีเรื่องวาดรูป มันไม่มีประโยชน์เลย สมัยก่อนอ่ะ การวาดรูปหรือการร้องเพลงการอะไรอย่างเงี้ย ในสายตาของพวกผู้ใหญ่จะชอบมองว่ามันดูไร้สาระดูไม่ค่อยมีประโยชน์ ไปทำอย่างอื่นดีไหม อ่านหนังสือ ไปเรียนคณิต ไปเรียนอะไรที่มันดูแบบว่า มีประโยชน์มากกว่านี้ ดูแบบว่าหาเงินได้มากกว่านี้ Luxia สมัยก่อนชอบวาดรูปมาก ชอบมากๆ วาดตั้งแต่จำความได้ แต่ว่า วาดชอบวาดรูปแต่ไม่ได้แปลว่าวาด วาดได้สวยนะ วาดได้แบบวาดได้อะแต่ว่า Luxia ก็ชอบรูปที่ตัวเองวาดมากๆเลย เพราะว่า Luxia ตั้งใจวาดในทุกๆรูปที่ Luxia วาด แต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดว่ารูปที่ Luxia วาดมันสวย ไม่ใช่ทุกคนและคนส่วนมากก็คิดว่ามันไม่สวย แล้วทุกคนก็ถาม Luxia ว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับการวาดรูปจริงๆหรอ มันดูแบบว่าไร้สาระมากๆเลย ทำไมไม่ไปเรียนคณิต ทำไมไม่ไปเรียนด้านภาษา หรือไปเรียนเป็นคุณครู ดูแบบว่ามีมีอนาคตกว่าเยอะมากๆเลย มากกว่าการที่จะแบบตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะวาดรูปเพื่อหากินอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนต่อว่ามาเยอะมากๆ แล้วก็พอ จริงจังกับเรื่องวาดรูปใช่ไหม แล้วเราวันหนึ่งเราก็ไปเจอกับคนที่เขาวาดรูปเก่งกว่าเรามากๆ มันเป็นฟ้ากับเหวอะทุกคนเหมือนเขาอยู่บนอยู่บนยอดเขาแต่ลูเซียแบบว่าได้แค่แบบเหมือนเป็นคุณหมาที่แหงนมอง <laughs> เครื่องบิน ลูเซียสู้เขาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะทั้งลายเส้นก็สู้ไม่ได้ การลงสีก็สู้ไม่ได้ ไม่มีอะไรสู้เขาได้สักอย่าง มันเริ่มกลายเป็นการเปรียบเทียบ ก็โดนพวกผู้ใหญ่บอกว่า เนี่ยถ้าจะวาดก็วาดให้สวยๆเหมือนคนนี้สิ มันเป็นคำพูดที่เขาพูดโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่ามันเจ็บมากๆเลยนะสำหรับลูเซียตัวน้อยที่โดนพูดแบบนั้น พอจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ลูเซียก็เริ่มคิดว่า หรือบางที มันอาจจะไม่ใช่ทางของเรา ถึงแม้เราจะชอบ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้ งั้น หยุดทำไปเลยดีไหมนะ ก็เลย เลิกวาดรูปไปค่ะ เลิกวาดรูปไปเลยนะ แล้วก็ไปเอาดีด้านการเรียน แต่ถามว่ามีความสุขไหมตอนนั้นที่หยุดวาดรูปไป บอกเลยว่าเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตมันหายไปอะทุกคน ลูเซียก็ไม่ใช่คนหัวดีด้วย คือ ไม่ได้ชอบเรียน แล้วก็เรียนก็ไม่เก่ง ไม่มีอะไรดีสักอย่าง <laughs> จนเริ่มขาดความมั่นใจในตัวเองขึ้นเรื่อยๆว่า เฮ้ย ทำอะไรได้ดีบ้างนะเนี่ย <laughs> ของที่ตัวเองชอบทำก็ทำไม่ได้ เรียนก็เรียนไม่ดี โดนคุณซิสเตอร์ต่อว่าตลอดเลยว่า ทำไม ทำไมถึงแบบว่า เกรดไม่ดีขนาดนี้นะ <laughs> ก็พยายามแล้วแหละแต่ว่า ก็ได้เท่านี้ มันได้เท่านี้แหละ จนกระทั่งวันหนึ่งนะ ลูเซียก็ได้ไปเจอกับเพื่อนคนนึง เป็นเพื่อนคนที่ไม่ว่าจะเวลาไหนๆเขาจะชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ ไม่ว่าจะเวลาไหนๆก็จะมี สมุดวาดรูปติดตัวไปตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะเขาจะพกสมุดวาดรูปติดตัวไปตลอดเวลา แล้วเขาก็จะชอบวาดรูปมาก วาดวาดทุกวันเลย แล้วลูเซียก็จะชอบนั่งใกล้เขาใช่ไหม แล้วลูเซียก็จะเห็นเขาวาดรูปทุกวัน ลูเซียก็นั่งดูเขาวาดรูป แล้วลูเซียก็เห็นเขาวาดรูปคาเงโร่ ซึ่งเป็นเพลงในโวคารอยด์ที่ลูเซียชอบมากๆเลย ลูเซียก็เลยถามไปว่า เธอ เธอดู เธอฟังเพลงคาเงโร่ด้วยเหรอ คือลูเนียน่ะนะ ไม่ค่อยเจอคนฟังเพลงโวคารอยด์เท่าไหร่เลย แล้วก็มันเป็นเพลงที่มีแค่แบบเป็นเฉพาะทางอ่ะ เป็นแค่แบบว่าคนที่อยู่ใน ใน ใน ในวงการของเพลงโวคารอยด์ตอนนั้นอ่ะที่จะรู้จักเพลงนี้ เพราะเพลงนี้มันเพิ่งออกมาใหม่ๆ เอ่อ เธอดูคาเงโร่ด้วยเหรอ แล้วแล้วทีนี้เพื่อนคนนั้นน่ะเขาก็หันมาคุยกับลูเซียว่าเออชอบมากๆเลย ชอบตัวละครนี้มากๆเลย ลูเซียก็ฟังเหรอ ลูเซียบอกอืมลูเซียฟัง แล้วเราก็เริ่มได้พูดคุยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นกัน แล้วรู้สึกตัวอีกทีอะลูเซียก็รู้สึกว่าเหมือนเวลาเราอยู่กับคนไหนมากๆ แล้วเขาทำสิ่งนั้นอะเราก็จะเผลอซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ แบบว่าตอนนั้นเขาวาดรูปทุกวันใช่ไหมการที่ลูเซียอยู่กับเขาแล้วเขาก็วาดรูปทุกวัน เห็นเขาวาดรูปทุกๆวัน มันทำให้ลูเซียอยากวาดบ้าง <laughs> ลูเซียก็เลย อืม ต้องบอกว่า ถามว่าถึงแม้จะเลิกไปแล้ว แต่มันก็ยังชอบอยู่นะ อืม ถึงแม้จะเลิกไปหลายปีแล้วก็เถอะ น่าจะหลายปีมากๆเลย แต่ว่าก็วาด และนี่ก็คือ รูปในเมื่อแปดปีที่แล้วที่ลูเซีย เริ่มกลับมาวาดรูปใหม่ครั้งหนึ่ง กลับมาฝึกฝนวิธีการวาด ก็เลยเป็นรูปที่สำคัญกับลูเซียมากๆเลยนะรูปนี้ ถึงแม้ว่า อ่าเพลงคาเงโร่เดสมันจะเป็นเพลงที่ที่ที่ปวดตับมากๆเลยก็ตาม แต่ว่าสำหรับรูปนี้ของเป็นรูปที่รูปคุณฮิบิยะใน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 เพลงคาเงโร่เดสนะ เป็นรูปที่มีความหมายกับลูเซียมากๆ เพราะว่าเป็นรูปที่ลูเซียกลับมาจับดินสออีกครั้ง แล้วก็วาดรูป มีมันจะวิววิวนิดนึงแต่ว่าก็พยายามที่สุดในตอนนั้นแล้วที่จะวาดรูปนี้ออกมา <laughs> อืม